นุญาตเรียนถามท่านอาจารย์นะคะ ในความหมายระหว่างขันธ์กับอายตนะอาคามีความแตกต่างกันหรือเหมือนกันยังไงฮะ
ค่ะคงไม่ใช่เฉพาะชื่อที่เขียนต่างกันนะคะแต่ว่าลักษณะของสภาพธรรมะที่เป็นขันธ์ก็คือว่ารูปประขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ได้แก่ปรมัตถธรรมซึ่งเป็นจิตเจตสิกรูปนะคะ อย่างรูปเนี่ยค่ะไม่ได้มีรูปเดียวเลย มีใครมีรูปเดียวบ้างคะ เสียง กี่เสียงคะเวลานี้ เสียงเดียวหรือว่าหลายเสียง ที่ตัวนี่นะคะถ้าจะกระทบสัมผัสเนี่ยบางส่วนจะหยาบกว่าบางส่วน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าที่ทรงแสดงว่าขันธ์หมายความถึงสภาพที่มีจริงเนี่ยค่ะเกิดขึ้นและดับไป เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสิ่งที่เกิดดับขันธ์ที่ดับไปแล้วเนี่ยก็เป็นอดีต ขันธ์ที่ยังไม่เกิดก็เป็นอนาคตนะคะแต่ก็มีเหตุปัจจัยก็ต้องเกิดและขันธ์ที่กำลังปรากฏในขณะนี้ก็เป็นปัจจุบัน นี่ก็แสดงเห็นว่าต้องสอดคล้องกันหมดตั้งแต่คำแรกนะคะคือสิ่งใดก็ตามที่มีปัจจัยเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องดับ เพราะฉะนั้นรูปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความรู้สึก ไม่มีใครที่มีความรู้สึกอย่างเดียวได้ตลอดวันใช่ไหมคะจริงๆแล้วความรู้สึกเกิดกับจิตก็ดับพร้อมจิตเร็วมากเพราะฉะนั้นแม้แต่ความรู้สึกเนี่ยค่ะก็หลากหลายมากมายเพราะฉะนั้นที่แสดงขันธ์โดยนัยยะต่างๆก็คือว่าที่หยาบก็มีที่ละเอียดก็มีแต่จะรู้ได้นะคะในลักษณะของขันธ์นั้นๆเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดแล้วก็รู้ตรงลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นธรรมะที่มีจริงนะคะไม่ใช่เพียงฟังนะคะแต่ฟังเข้าใจและประพฤติตามคืออบรมให้เกิดปัญญาที่สามารถประจักษ์แจ้งความจริงของสภาพธรรมะนั้นมิฉะนั้นการฟังก็สูญเปล่านะคะชาติหนึ่งชาติหนึ่งฟังไว้ก็เข้าใจแล้วก็หมดไปเพียงเรื่องราวแต่ถ้าสามารถที่จะรู้ว่าสิ่งที่กำลังฟังในขณะนี้เป็นสิ่งที่มีจริงทุกขณะ สามารถที่จะรู้จริงๆได้ทุกขณะยิ่งฟังยิ่งเข้าใจยิ่งรู้ได้อันนั้นก็จะเป็นประโยชน์นะคะแม้แต่คำว่าขันธ์เนี่ยก็ไม่ต้องไปนั่งจำเพียงชื่อหรือว่าคำอธิบายของขันธ์ว่าขันธ์ได้แก่อะไรสามารถจำแนกเป็นอะไรได้บ้างแต่ว่าลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดดับนั่นแหละคือขันธ์แล้วก็มีความหลากหลายซึ่งจะไม่เหมือนกันเลย ความรู้สึกเมื่อวานนี้นะคะจะเป็นความรู้สึกอทุกขมสุขคือไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆหรือว่าความรู้สึกเป็นสุขหรือว่าความรู้สึกเป็นทุกข์เมื่อวานนี้กับวันนี้แม้ว่าจะเป็นความรู้สึกประเภทเดียวกันนะคะแต่ความยิ่งหย่อนก็ต้องต่างกัน นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกนะคะที่เกิดกับกุศลจิตต่างกับอกุศลจิตเป็นต้นนะคะแล้วก็ยังความรู้สึกอีกมากมายสำหรับแต่ละสัตว์แต่ละชีวิตในโลกนี้นี่ก็แสดงเห็นว่าถ้าเข้าใจอย่างนี้เราจะไม่เข้าใจขันธ์ได้ไหมคะ ถ้าเข้าใจนามธรรมรูปธรรมก็เข้าใจขันธ์ เพราะเหตุว่านามธรรมและรูปธรรมที่เกิดดับนั่นแหละเป็นขันธ์ เพียงแต่ว่าเราได้ยินชื่อขันธ์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรแต่ความจริงก็คือสภาพธรรมะที่มีหลากหลายนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าจะกล่าวโดยปรมัตถธรรมคือจิตเจตสิกรูป แต่เวลาที่กล่าวถึงคำว่าอายตนะต้องหมายความว่าขณะนั้นสภาพธรรมะนั้นต้องมีที่นั่นแล้วยังไม่ดับ เช่นขณะที่เห็นเนี่ยค่ะต้องมีจักขุปสาทะเกิดนะคะมิฉะนั้นจะไม่กระทบกับสิ่งที่ปรากฏทางตา และสิ่งที่ปรากฏทางตาต้องยังไม่ดับจึงกระทบกับจักขุปสาทะเพราะฉะนั้นทั้งจักขุปสาทะและ สิ่งที่กระทบที่ปรากฏเป็นอายตนะ ตาเป็นอายตนะเมื่อไหร่ เมื่ออยู่ตรงนั้นที่มีรูปกระทบแล้วมีจิตเห็นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขณะนั้นมีสภาพธรรมะอะไรนะคะตรงนั้นทั้งหมดเป็นอายตนะ ขณะที่ยังไม่ดับไป
ค่ะเมื่อสักครู่ได้ฟังท่านอาจารย์อธิบายนะคะก็เหมือนจะเข้าใจได้ว่าขันธ์ห้าเนี่ยท่านก็กล่าวไปกว้างๆแต่ถ้าเผื่อเน้นถึงตรงอายตนะแล้วก็คือขณะที่ธาตุของขันธ์ห้าน่ะประชุมรวมกันตรงนั้นนะคะกราบขอบพระคุณ
ค่ะ เป็นที่ประชุมนะคะเป็นบ่อเกิดเป็นที่ต่อจะใช้คำอะไรขยายก็เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าขณะนั้นต้องมีสิ่งนั้นอยู่ด้วยนะคะจะปราศจากสิ่งนั้นไม่ได้เลยเช่นขณะที่เห็นขณะนี้ค่ะมีจิต นะคะเป็นมนายตนะมีเจตสิกเป็นธรรมายตนะเพราะว่าจิตจะเกิดขึ้นโดยปราศจากเจตสิกไม่ได้เลยเมื่อมีจิตต้องมีเจตสิกด้วยและสำหรับจิตเห็นเนี่ยนะคะก็ต้องอาศัยจักขุปสาทรูปกับวัณณธาตุคือสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นเพียงแต่ว่าในหนึ่งขณะจิตเนี่ยนะคะจะมีสภาพธรรมะใดประชุมอยู่ที่นั่น เป็นที่เกิดเป็นบ่อเกิดเพราะเหตุว่าแม้ว่าสภาพธรรมะนั้นดับไปแล้วไม่สิ้นสุดนะคะก็ยังทำให้มีอายตนะต่อๆไปเกิดสืบต่อด้วย
อาจารย์ครับ
ก็เป็นค่ะ
ในลักษณะที่เป็นที่ประชุม เป็นลักษณะของอายตนะนี่ไม่ว่าจะเป็นสภาวธรรมขันธ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ปรากฏขึ้นเนี่ย ต้องปรากฏก่อนปัญญาถึงจะรู้
ค่ะ ขณะนี้สภาพธรรมะปรากฏแน่นอนแต่ยังไม่รู้
ปรากฏ ครับ
เพราะฉะนั้นแม้ความหมายของคำว่าขันธ์ ก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะว่าสติสัมปชัญญะยังไม่ได้รู้ที่รูปหนึ่งรูปใดที่จะรู้ต่อไปอีกว่ารูปต่างกัน
ครับ
แต่ว่าเราพูดได้นะคะจากการที่เราได้ยินเสียงต่างๆแล้วก็สิ่งที่กระทบกายเย็นบ้างร้อนบ้างอ่อนบ้างแข็งบ้างเราก็บอกว่าต่างกันแต่ว่าต่างกันโดยความคิดกับความจำไม่ใช่ขณะที่สภาพนั้นกำลังปรากฏความต่าง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าขณะใดก็ตามนะคะที่สติสัมปชัญญะรู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะ ปัญญาที่เจริญแล้วเนี่ยค่ะสามารถประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไป และเวลาที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดยังไม่ได้ปรากฏเลยนะคะก่อนเห็นต้องมีขณะที่ไม่เห็นใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนได้ยินต้องมีขณะที่ไม่ได้ยิน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อปัญญาสามารถที่จะรู้ธรรมะขณะนั้นไม่มีความเป็นเรา ก็จะรู้ได้ว่าที่สภาพธรรมะนั้นปรากฏเพราะมีสิ่งนั้น อยู่ตรงนั้นเป็นอายตนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ปัญญาเนี่ยจะค่อยๆรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนะคะเพื่อที่จะขัดเกลาความยึดถือสภาพธรรมะนั้นว่าเป็นเราเพราะว่าการที่จะละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราเนี่ยค่ะ ไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่าถ้ามีเราเนี่ยให้ทำอะไรก็ทำได้ ให้เพียรทำอะไรก็เพียรได้แต่เพียรรู้เข้าใจถูกลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ อันนี้คือสัมมาวายามะเป็นความเพียรที่ถูกต้องคือไม่ใช่ไปเพียรทำอะไรให้เหนื่อยเลยนะคะแต่ฟังมีความเข้าใจและขณะนี้ก็มีสิ่งที่กำลังปรากฏด้วยเพราะฉะนั้นสัมมาวายามะที่เกิดพร้อมกับสติ ก็ เพียรที่จะเข้าใจถูกเห็นถูกค่อยๆเข้าใจขึ้นทีละน้อยมากค่ะในลักษณะของสิ่งที่ปรากฏเพราะเหตุว่าสิ่งใดก็ตามที่ปรากฏสิ่งนั้นดับเร็วมาก ต้องอาศัยการระลึกอีกระลึกอีกนะคะเพราะฉะนั้นที่จะรู้ว่าสภาพธรรมะเกิดดับก็เพราะสติสัมปชัญญะเกิดแล้วก็ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะตามปกติ บ่อยๆโดยที่ว่าไม่ใช่เราพยายามหรือจงใจ
ตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังอธิบายคำว่าอภิธรรมใช่หรือไม่คือว่าในลักษณะที่สัมมาวายามะจะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่จะมีใครไปบังคับให้สัมมาวายามะเกิดแต่ว่าเป็นเรื่องของการปูพื้นฐานจากการฟัง
ค่ะ ถ้าเข้าใจธรรมะนะคะว่าเป็นสิ่งที่มีจริงๆมีลักษณะเฉพาะแต่ละอย่างก็จะรู้ว่าธรรมะนั้นนะคะเป็นปรมัตถธรรมมาจากคำว่าปรมะอัตถธรรมะนะคะลักษณะหรืออัตถะของสภาพธรรมะนั้นไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และสำหรับอภิธรรมะก็คือละเอียดยิ่ง ขณะนี้เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ละเอียดมากนะคะซึ่งเกิดดับเร็วมากทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจพูดทีละอย่างให้ค่อยๆเข้าใจทีละอย่าง แต่ว่าลักษณะของสภาพธรรมะขณะนี้ค่ะเกิดแล้วดับแล้วทั้งหมดแล้วก็เกิดอีกดับอีกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏนะคะก็เหมือนเป็นนิมิตให้รู้ว่ามีสิ่งนั้นแต่ว่าสิ่งนี้ที่กำลังปรากฏเนี่ยค่ะกำลังเกิดดับด้วย
ท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์ช่วยขยายความ อุปาทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตตานุปาทาน เพื่อให้ตัวตนมันเล็กลงครับ
ค่ะ จากการที่เคยยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเรามานานมากนะคะและวันนี้ได้ยินได้ฟังคำว่าธรรมะ หมายความว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีนะคะแล้วก็แต่ละอย่างก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยมีลักษณะเฉพาะแต่ละอย่างแต่ละอย่างเข้าใจอย่างนี้เนี่ยค่ะเริ่มที่จะรู้ว่าไม่มีเราแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะดับการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราได้เป็นสมุจเฉทแต่เริ่มเข้าใจถูกนะคะ การที่เราเริ่มเข้าใจสภาพธรรมะเนี่ยค่ะยิ่งฟังยิ่งไตร่ตรองยิ่งเห็นว่าไม่สามารถที่จะหมดการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราเนี่ยได้โดยง่ายนะคะอย่างที่ท่านผู้หนึ่งท่านถามว่านะคะเราจะรู้แจ้งการเกิดดับของสภาพธรรมะได้อย่างไรนะคะ เรารู้ไม่ได้แน่ค่ะแต่ต้องเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตราบใดที่ยังมีเรายังไม่มีความเห็นถูกนะคะว่าเป็นธรรมะไม่สามารถที่จะประจักษ์การเกิดดับของสภาพธรรมะซึ่งเกิดแล้วดับจริงๆในขณะนี้เพราะว่ามีผู้ที่ตรัสรู้แล้วประจักษ์แล้วและก็ได้รู้แจ้งอริยสัจธรรมแล้วด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จริงนะคะก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้เข้าใจได้แต่ไม่ใช่ด้วยความเป็นเรา แม้แต่ในขณะที่กำลังฟังเนี่ยค่ะฟังเรื่องราวของสภาพธรรมะทั้งหมดนะคะแต่ก็ยังเป็นเราฟัง จนกว่าจะถึงขณะที่เริ่มที่จะมีการระลึกคือรู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งขณะนี้เป็นธรรมะนะคะแต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะกำลังฟังเรื่องราวของธรรมะนั่นเองนะคะเริ่มเข้าใจทีละนิดทีละหน่อยแต่ก็ยังเป็นเราที่เข้าใจอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าด้วยความเป็นเราก็สามารถจะไปประจักษ์ความจริงของสภาพธรรมะได้แต่ต้องเป็นปัญญาซึ่งละเอียดด้วย ถ้าฟังดูเมื่อกี้นี้ค่ะโพธิปักขิยธรรม37ไม่ใช่1ไม่ใช่2นะคะ ไม่ใช่9ไม่ใช่10แต่ว่ามากและก็ยากด้วยเพราะเหตุว่าถ้ามีความเป็นเราที่พยายามจะรู้ขณะนั้นก็ยังคงยึดถือสภาพธรรมะในขณะนั้นว่าเป็นเรา และถ้าคิดว่าสามารถจะทำได้ ขณะนั้นก็ยิ่งเป็นเราที่ ไม่ได้เข้าใจเลยว่าความจริงแล้วไม่มีเรา บางคนก็คิดว่าต้องทำ แต่เพราะเหตุว่าไม่เข้าใจปัจจัยไม่เข้าใจการเกิดขึ้นของสภาพธรรมะเช่นถ้ามีคนถามหรือบอกว่าเขาทำได้หรือว่าจะต้องทำเนี่ยนะคะก็ขอถามว่าขณะนี้ค่ะจะทำอะไร คำพูดทุกคำเนี่ยต้องพิสูจน์ได้นะคะว่าถูกหรือผิดมีเหตุผลหรือไม่ถ้าใครคิดว่าจะทำอะไรได้เนี่ยก็ขอถามว่าขณะนี้จะทำอะไร มีใครจะทำอะไรได้ไหมคะ สภาพธรรมะเกิดแล้ว ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องรู้ว่าสภาพธรรมะเกิดแล้วจึงปรากฏ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราจะไปทำอะไรเลยทั้งสิ้น แม้แต่ความเพียรหรือวิริยะนะคะ ก็คือความเพียรเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ให้ถูกต้อง ค่อยๆเข้าใจขึ้น แต่ว่าไม่ใช่จะไปทำ แต่ว่าสิ่งที่มีปรากฏทั้งหมดเนี่ยค่ะ เกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัย แม้แต่ความคิดนึกของแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเกิดขึ้นตามการสั่งสมของแต่ละคนที่มีประสบการณ์ต่างๆกัน ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เพราะฉะนั้นไม่ใช่มีอัตตาที่จะทำ แต่ว่าทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีธรรมะสักอย่างเดียวนะคะ ที่จะเกิดได้โดยไม่มีเหตุปัจจัย ถ้าประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจ จะไม่ให้โกรธ ไม่ให้ขุ่นใจเนี่ยได้ไหมคะ และถ้าประสบกับสิ่งที่น่าพอใจ ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ขณะนั้นจะไม่ให้ยินดีได้ไหม ก็ไม่ได้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ สภาพธรรมะที่เกิดเนี่ย เกิดเพราะเหตุปัจจัย แต่ด้วยความไม่รู้นะคะ ก็มีความเห็นผิดเข้าใจผิดว่าเป็นเรา เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากการฟังก่อนนะคะ แล้วก็ไม่มีความต้องการที่จะไปประจักษ์ หรือว่าจะไปดับกิเลสโดยเป็นเรา แต่ต้องรู้ว่าขณะนี้ค่ะ รู้อะไรบ้าง และยังไม่รู้อะไรบ้าง แล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น
ครับสติที่จะระลึกรู้สภาวะธรรมต่อเป็นอย่างไรครับ
ถ้าจะพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดเนี่ยก็คงยาก เพราะสิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นให้รู้นะคะ แต่จะรู้ได้ว่าขณะนี้ค่ะ ทางตาเนี่ยมีสิ่งที่กำลังปรากฏ แต่สติไม่ได้ระลึกที่จะเข้าใจว่าขณะนี้สิ่งที่ปรากฏน่ะเป็นของจริงอย่างหนึ่งแน่นอนนะคะ แล้วก็เพียงปรากฏ อย่างไหนจะถูกคะ คือเข้าใจถูกว่าสิ่งนี้เป็นสภาพธรรมะชนิดหนึ่ง ซึ่งปรากฏเมื่อกระทบจักขุปสาทะ กับไปเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นคนไม่เกิดดับ เป็นสิ่งของต่างๆที่ยั่งยืน อย่างไหนจะถูก เนี่ยค่ะ เริ่มที่จะรู้ว่าเรามีความเห็นผิดนะคะ ตรงกันข้ามกับความเป็นจริงของสภาพธรรมะ ซึ่งต้องอาศัยการฟังแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น จึงจะค่อยๆมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้สติสัมปชัญญะรู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะ ซึ่งความจริงเป็นปกติมากเลยนะคะ อย่างแข็งเนี่ยค่ะ ธรรมดาเนี่ย เวลาที่ศึกษาธรรมะจะทราบว่าทางใจเนี่ยจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากทางตาหูจมูกลิ้นกาย พร้อมกันทันทีเกือบจะกล่าวได้ว่าทันที เพราะเหตุว่าไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ เพราะฉะนั้นไม่มีเราเป็นตัวไปทำสติ แต่ว่าจะรู้ว่าขณะที่กำลังมีสิ่งนั้นปรากฏแล้วรู้นั่นคือสติ ค่อยๆเข้าใจไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าพอเข้าใจอย่างนี้นะคะ ก็จะมีการระลึกได้รู้ตรงลักษณะของสภาพธรรมะ แล้วก็เข้าใจถูกต้องได้ทันที
แล้วก็ถ้าเป็นสามัญลักษณะแบบเกิดดับอย่างที่เมื่อกี้นี้มีผู้ถาม
อีกนานค่ะ ค่ะ อีกนานเลยค่ะ ต้องเป็นวิปัสสนาญาณะตามลำดับขั้น ซึ่งวิปัสสนาญาณะแรกไม่ใช่การประจักษ์การเกิดดับ